สารคดีเปิดโลกตำนาน นำเสนอเรื่องราวประวัติของสุดยอดพระเถราจารย์ แห่งเมืองสรรบุรี เทพเจ้าของชาวบ้านแค หลวงปู่กวยชุตินทโร แห่งวัดโคสิตาราม หรือวัดบ้านแค ตำบลบางขุด อำเภอสรรบุรี จังหวัดชัยนาท ตอน วันมรณภาพ หลวงปู่ท่านมรณภาพเมื่อวันที่ 12 เมษายน ปีพุทธศักราช 2522 อายุ 74 ปี 54 พรรษา ด้วยอาการสงบ ก่อนหน้านี้ ในปีพุทธศักราช 2521 หลวงปู่ได้เข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลพญาไท หมอได้วินิจฉัยโรคว่าหลวงปู่เป็นโรคขาดอาหารมานานกว่า 30 ปี คุณหมอได้ให้สารอาหารประเภทโปรตีนกับหลวงปู่เป็นเวลา1 เดือน ก็ยังไม่เพียงพอต่อความต้องการของร่างกาย เมื่อกลับวัดหลวงปู่ก็ยังคงฉันอาหารมื้อเดียว เช่นเดิม โดยไม่เปลี่ยนความตั้งใจ หลวงปู่ยังคงคร่ำเคร่งในการสร้างและปลุกเสกวัตถุมงคล ดูเหมือนจะหนักกว่าเก่า สุขภาพของหลวงปู่มองดูภายนอกก็แข็งแรง ไม่มีโรคภัยเบียดเบียน ในราวเดือนมีนาคม พุทธศักราช 2522 หลวงปู่ได้วงปฏิทิน วันที่ท่านเริ่มเจ็บเอาไว้ด้วยสีน้ำเงิน และวงปฏิทิน วันที่ท่านจะมรณภาพเอาไว้ด้วยตัวหนังสือสีแดง คือวันที่ 11 มีนาคม และ 11 เมษายน 2522 พร้อมทั้งเขียนพระคาถานะโมตาบอดให้ไว้เป็นคาถาแคล้วคลาด และกำบัง หลวงปู่ท่านเขียนว่า อาตมาภาพพระกวย ณตันโต นะโมตันติ ตันติตันโต นะโมตันตัน จะมรณภาพวันที่ 11 เมษายน เวลา 7:55 น.พอถึงวันที่ 11 มีนาคมก็ล้มป่วย โดยที่ไม่มีโรคอะไร เพียงแต่ไม่มีกำลัง ฉันอาหารไม่ได้และไม่ยอมไปโรงพยาบาล มีอาการไข้แทรกซ้อน จนฉันอาหารแทบไม่ได้เลย ไม่มีรสชาติ บางครั้งท่านพ่นข้าวออกจากปาก ไม่ยอมฉัน แล้วหยิบแผ่นตะกรุดขึ้นมาจาน บางครั้งก็จับสายสิญจน์ ปลุกเสกวัตถุมงคล กลางคืนก็จับสายสิญจน์ ปลุกเสกวัตถุมงคลตลอดทั้งคืน บางคืนถึงสว่าง ร่างกายของท่านปกติก็ผอมมากอยู่แล้ว กลับผอมหนักเข้าไปอีก เมื่อมีศิษย์มาเยี่ยม ศิษย์เห็นท่าน หลายคนร้องไห้ ท่านไม่ชอบ แทบทุกคนจะร้องไห้ ท่านจะดุศิษย์ว่า มึงร้องไห้ทำไม กูไปดี เป็นห่วงแต่พวกมึงนั่นแหละ ช่วงหวยใกล้จะออก ท่านได้เขียนเลขหวย3ตัวเอาไว้ในฝ่ามือ ใครไปเยี่ยมท่าน คนไหนมีโชคลาภ ท่านจะแบมือให้ดู ในช่วงนั้น มีศิษย์มาเฝ้าท่านเต็มไปหมด ตอนเช้ายิ่งมาก เพราะท่านจะมรณภาพ แต่ท่านก็ไม่มรณภาพ ท่านผอมมาก มีแต่หนังหุ้มกระดูก มีแต่ประกายตาที่สดใสเท่านั้น จนกระทั่งตกกลางคืน ท่านก็ไม่มรณภาพ จนค่อนสว่างของวันที่ 12 เมษายน พุทธศักราช 2522 ทางกรรมการวัด และศิษย์ใกล้ชิด ได้ประชุมปรึกษากันว่า สงสัยในกุฏิท่าน ท่านจะลงอาคมเอาไว้ ตลอดจนตำรา อักขระเลขยันต์ รูปครูบาอาจารย์ คงจะไม่มีใครกล้ามารับท่านแน่ อยากเห็นท่านไปดี จึงปรึกษากันว่า นำท่านออกมาที่หอสวดมนต์ เมื่อเตรียมที่เสร็จเรียบร้อยแล้ว อุ้มท่านมาจำวัด ที่เตียงบนหอสวดมนต์ ท่านลืมตาขึ้นเป็นการสั่งลาครั้งสุดท้าย แล้วหลับตาพนมมือ เกิดอัศจรรย์ ระฆังใบใหญ่ ที่หอสวดมนต์ ได้ขาดตกลงมา ดังยาวนาน ศิษย์ที่อยู่ที่ศาลา เข้าใจว่า ท่านมรณภาพแล้ว จึงได้ตีระฆัง คือคาดว่า มีคนตีระฆัง เมื่อจับเวลาดู เป็นเวลา 7:55 น.จับชีพจรท่านดูปรากฏว่า ท่านมรณภาพแล้ว ตรงกับวันที่ 12 เมษายน ซึ่งวันที่ 13 เป็นวันขึ้นปีใหม่ ของคนไทยโบราณ ศิษย์มากันเต็มไปหมด มืดฟ้ามัวดิน ทางวัดได้จัดให้สวดอภิธรรม100 วัน กลางคืน ได้นำเทปที่ท่านเทศน์ นำมาเปิดให้ศิษย์ฟัง ไอ้เจ๊กหมาของท่าน มันร้องโหยหวน ออกวิ่งไปทั่ว มันไม่รู้ว่าหลวงปู่อยู่ที่ไหน ปัจจุบันในวันที่ 12 เมษายนของทุกปี เป็นวันทำบุญเพื่ออุทิศส่วนกุศล และระลึกนึกถึงหลวงปู่ ไม่ว่าศิษยานุศิษย์จะอยู่ใกล้หรือไกล วันที่ 12 เมษายนของทุกปี ทุกคนจะมารวมกันนำผ้าป่ามาทอด ขอจงปฏิบัติให้ได้ทุกปี ท่านจะมีแต่ความสุขความเจริญ ชีวิตจะไม่ตกต่ำ ดังคำของหลวงปู่กวย ที่เคยให้ไว้ว่า ขอศิษย์ทั้งหลาย จงอย่าอดอย่าอยาก อย่ายากอย่าจน อย่าต่ำกว่าคน อย่าจนกว่าเขา สวัสดีครับ สารคดีเปิดโลกตำนาน นำเสนอเรื่องราวประวัติของสุดยอดพระเถราจารย์ แห่งเมืองสรรบุรี เทพเจ้าของชาวบ้านแค หลวงปู่กวย ชุตินธโร แห่งวัดโฆสิตาราม หรือวัดบ้านแค ตำบลบางขุด อำเภอสรรบุรี จังหวัดชัยนาท